สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันในในเรื่องของการแก้สมการรากที่สองนะครับ ก็สมมุติตัวอย่างก็คือ root สอง x ลบห้าเท่ากับหนึ่งหลักในการแก้สมการที่ติดรากที่สองหรือศัพท์วิชาการอีกคำหนึ่งก็คือคำว่ากรณอันดับสองเนาะตัวเดียวกัน หรือ square root สองนั่นแหละ ที่เราเรียกกันง่ายๆเนาะอันนี้ก็คืออยู่ในเรื่องของ radical equation ก็หลักในการทำก็คือทำการกำจัดไอตัว square root ออกให้ได้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดอันนี้เป็น square root ตัวนี้ก็คือ square root สองเนาะรากที่สองเนี่ย วิธีกำจัดก็คือต้องทำการยกกำลังสองนั่นเอง เมื่อเรายกกำลังสองฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ต้องถูกยกกำลังสองด้วย มันถึงจะเท่ากันนะครับ ค่าถึงจะได้ไม่เปลี่ยน ก็เลยได้ root สอง x ลบห้าทั้งหมดจับยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งยกกำลังสองพอเรายกกำลังสองเสร็จฝั่งซ้ายมือ square root หายก็เหลือ สอง x ลบห้าฝั่งขวามือก็เหลือหนึ่งก็ย้ายข้างสมการเลยก็ได้ สอง x เท่ากับหนึ่งบวกห้าก็เลยได้ สอง x เท่ากับหกแล้วก็หารด้วยสัมประสิทธิ์ของ x ตลอดสมการตัด สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก เพราะฉะนั้น x เลยมีค่าเท่ากับสามนั่นเอง หรือเพื่อให้ชัวร์ก็อาจจะตรวจคำตอบก็ได้ครับ ก็คือลองตรวจคำตอบนะครับ ตรวจคำตอบก็โดยแทน x เท่ากับสามในสมการ ก็จะได้ square root สองคูณสามลบห้าเท่ากับหนึ่งก็ได้หกลบห้าอยู่ใน square root เนาะเท่ากับหนึ่งก็ได้ root หนึ่งเท่ากับหนึ่งซึ่งจริงก็แปลว่าถูกต้อง x เท่ากับสามเป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะต่อมาโจทย์ตัวอย่างนี้เขาบอกว่า square root x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งก็เหมือนเดิมครับทำการยกกำลังสองทั้งสองข้าง ก็ได้ root x กำลังสองลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งกำลังสองพอฝั่งซ้ายยกกำลังสองออก square root หายไปก็เหลือ x กำลังสองลบหนึ่งฝั่งขวาก็เหลือเท่าไหร่ครับก็เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้น x ก็เลยได้เท่าไหร่ครับ ก็ย้ายไปก็เหลือ x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่งเนาะก็ได้ x กำลังสองเท่ากับสองเพราะฉะนั้น x เดียวก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ บวกลบ square root สอง หรือใครจะใช้วิธีการแยก ตัวประกอบก็คือย้าย หนึ่งมาฝั่งนี้แล้วก็แยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บได้เหมือนกัน คำตอบได้เท่ากัน ก็เป็นคำตอบ x เท่าบวกลบสองซึ่งเรา ลองเช็คคำตอบกันดูครับก็คือตรวจสอบ ก็กรณีที่หนึ่ง x เท่ากับ root สอง กับอีกกรณีหนึ่ง กรณีที่สอง x เท่ากับลบ root สองเพราะมันมีสองคำตอบเนาะบวก root สองกับลบ root สอง แทนค่าเข้าไปในสมการเลยครับก็ได้ อันแรกก็คือ root สองกำลังสองลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่งก็คือแทนในสมการตัวนี้เนาะสมการตัวโจทย์ x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ ข้างในก็ root สองกำลังสองก็ได้สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ก็เหลือ root หนึ่งเท่ากับหนึ่ง root หนึ่งเท่ากับหนึ่งก็คือจริงเพราะนั้นคำตอบ x เท่ากับ root สองเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อมากรณีที่สองแทน x เท่ากับลบ root สองลงไปบ้างนะครับ ได้ square root ของ แทน x ด้วยลบ root สอง ยกกำลังสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ก็ได้ square root ลบ root สองกำลังสองลบยกกำลังสองก็ได้บวก root สองยกกำลังสองก็ root square root หายก็เหลือสองเฉยๆ ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ก็ได้ root หนึ่งเท่ากับหนึ่ง ซึ่งจริงแปลว่าข้อนี้ตอบได้สองคำตอบเลยก็คือ x เท่ากับบวกลบ root สอง นั่นเอง โอเคเนาะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ